ข่าวอัปเดตนะครับซีซั่น5และซีซั่น6มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วสำหรับซีซั่น5นะกำหนดการของเกมจะมาวันที่ 7 เดือนมีนาคม หรืออีก 1 เดือนหลังจากนี้นะครับก็หลังแอสตาเข้าประมาณสัก 25 วันเฉลี่ยประมาณนี้แล้วกันนะหลังแอสตาเข้าวันที่ 12 อีก 25 วันจะเป็นซีซั่นที่ 5 และซีซั่นที่ 6กำลังจะมาต่อ หลังจากนั้นซีซั่นที่ 6 ก็เป็นในส่วนของตัวลักกับยามิ นั่นเองนะซีซั่น5คือแมกนากับในส่วนของชาร์ลอตเอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า 4 ตัวละครนี้มันเป็นตู้ซีซั่นดังนั้นเราสามารถเลือกได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเรามาตอบตรงนี้ก่อนนะครับว่าซีซั่น5เราจะเลือกชาร์ลอตนะครับแต่ว่าในส่วนของซีซั่น6เนี่ย มันต้องดูที่ตี้ว่าคุณเล่นตี้อะไรนะครับสมมุติว่าถ้าหากคุณเล่นตี้สีฟ้าก็เลือกลักเลย ถ้าเล่นตี้เขียวอาจจะเป็นยามิก็ได้ แต่ในการแข่งยามิไม่มีใครเลือกนะครับแล้วก็ลักด้วยไม่มีใครเลือกสักคน แต่ว่าไอชาร์ลอตเราเห็นแน่นอนแมกนาเอาง่ายไอสี่ตัวเนี้ยเราเห็นแค่ชาร์ลอต ตัวอื่นไม่มีดังนั้นตอนนี้คำตอบน่าจะพุ่งไปที่ชาร์ลอตส่วนตัวอื่นๆอยู่ที่ตี้ละว่าคุณเล่นแบบไหนแต่มีเยอะดีกว่าไม่มี เอาละจบในส่วนนี้ประเด็นที่ผมต้องการจะพูดในคลิปนี้คืออะไรอาเจครับเลียวน่า มาในช่วงของยามิกับลักนั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าน่าจะ จากกำหนดการเนี่ยเราเห็นอยู่นะตอนนี้คือวันที่ 28 หมายความว่าไม่น่าเกินอีก1สัปดาห์อาเจน่าจะมา วันไม่เกินสักวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 เดือนเมษามาแน่ๆสำหรับอาเจถามว่ามาตอนนั้นดีไหมโคตรดี เนื่องจากว่า เอาละเดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมละ ในส่วนของเดือนหน้าเราจะต้องเดือน3เนี่ยถ้าอาเจไม่มาจริงๆนะเดือนหน้าเราจะเปิดหาอะไรกันราชินีแม่มดกับฟาน่าเราได้2ตัวเลย ชัดเจนตรงนี้เอาให้ชัดได้แน่ๆเพราะจริงๆเนี่ยไอ้เพชรอ่ะเราต้องเก็บมา2ส่วนเนาะส่วนแรกจะเปิดในส่วนของราชินีแม่มดกับ ราชินีแม่มดกับอาเจแต่ถ้าอาเจมันเลื่อนไปเดือน4หมายความว่า เราไม่ต้องคือเรามีโอกาสในการเก็บเพชรเพิ่มอ่ะ นั่นแหละ ดังนั้นเราอาจจะได้ทั้งฟาน่าเขียว3ตานะครับในส่วนของ ราชินีแม่มดด้วยคู่เลยในทีเดียวนะครับก็ถือว่ามาอัปเดตข่าวว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวละครที่คุณจะต้องเจาะจงมีดังนี้เอาให้ชัดก่อนนะ1ชาร์ลอตเขียว ตู้ซีซั่นได้แน่ๆเลือกเลยนะอันดับต่อมาราชินีแม่มดอันนี้ห้ามพลาดแนะนำว่าห้ามพลาดนะครับอันดับต่อมาคือฟาน่าอยู่ที่เพชรละถ้าเพชรเหลือจากการสุ่มราชินีแม่มดจะจัดฟาน่าก็ได้เพราะยังไงตัวมันก็เก่งสำหรับสีเขียวนะแต่ถ้าไม่มีค่อยไปเลือกยามิอีกทีก็ได้เพราะยามิเขียวก็เก่งแต่ยามิเขียวมันเล่นคู่กับราชินีแม่มดไงดังนั้นทุกตัวเนี่ยมันจะไปจบที่ราชินีแม่มดอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะนั่นแหละดังนั้นเลยบอกว่าไอ้ที่ห้ามพลาดคือราชินีแม่มดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปสู่อาเจในเดือนที่4กัน ขั้นตอนเป็นประมาณนี้ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันเหตุผลที่มาบอกก่อนเพราะเพื่อนๆจะได้เตรียมเพชรกันถูกเนื่องจากพรุ่งนี้ตัวละครแอสตามันจะเข้าเนาะ พอเข้าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเพชรอาจจะเหลือเลยหรือไม่เหลือมันมี2ทางเนาะถ้าไม่เหลือเลยคือ0กับเหลือเยอะน้อยอ่ะอันนี้ก็อีกเรื่องนึงถ้าเหลือเยอะอ่ะก็ดีหน่อยฟาน่ามาสุ่มเลยไม่ต้องคิดเยอะแต่ถ้าเพชรไม่เหลือเลยหรือแบบเหลือแบบกลางๆอ่ะเช่นอาจจะเหลือสัก100โลฟาน่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าแบบเพชรไม่เหลือเลยอ่ะอันนี้อาจจะต้องหยุดแล้วก็รอไปสุ่มราชินีแม่มดตัวเดียวแล้วข้ามไปอาเจเลยเพราะเพชรคุณอาจจะไม่พอเว้นแต่เติมอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็มาบอกข่าวเป็นประมาณนี้ถือว่าเป็นกำหนดการละซีซั่น5กับซีซั่น6จะมาในเร็วๆนี้